สวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีนะครับวันนี้ผมมีรถสภาพดีคันนี้มานำเสนอครับผมคันนี้จะได้เป็นรถ TOYOTA VIOS นะครับผมรถปี สองพันสิบหก รถบ้านมือเดียวเลยนะครับเป็นตัว E นะครับข้อนี้ตัวนี้คือข้อดีของเขาจะได้เป็นเครื่อง Dual ด้วยนะครับผมประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยนะครับ ตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม ตัวรถของเราจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ อ่า ล้อแม็กลายนี้เลยนะผมล้อแม็กลายนี้เลยเดิมๆของเขาเลยนะครับผม ยางนะครับผมยาง ยางจะได้ปี สองพันยี่สิบ นะครับมองเห็นไหมครับ อ่ายางปี สองพันยี่สิบ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับผมล้อแม็กลายเดิมของเขามาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม โอเค เลขทะเบียนป้ายนี้นะครับผมห้ากไก่ชช้างสามศูนย์หนึ่งหกนะครับผมสามศูนย์หนึ่งหกกทมนะครับ มีไฟเลี้ยวที่หัวกระจกนะครับผม อ่า เป็นรุ่นตัว E นะครับตัว E ก็จะมีตรงนี้เขียนบอกไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวรถกันครับ กุญแจนะครับมีมาสามดอกนะครับผม โอเคครบเลยอ่ะ ตัวนี้มีกันส่ายนะครับผมตรงนี้นะครับผมถ้าต้องการยกเลิกก็กดปุ่มนี้นะครับผม อ่าตัวนี้ปรับกระจกหุบนะครับผมหุบกระจกหูช้างนะครับผมปรับกระจกหูช้างซ้ายขวานะครับผม โอเคออปชั่นเขาก็จะมีถุงลมคู่หน้านะครับผมด้านขวาด้านซ้ายนะครับผม มีเบรก เอ บี เอส นะครับผม เกียร์ออโต้นะครับผมรุ่นนี้เนี่ยเกียร์เขาจะ change ได้ด้วยนะครับผมเห็นไหมครับเห็นบวกลบไหมครับผม change เกียร์ก็คือแบบนี้เราสามารถ อ่าอย่างนี้บวกเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยครับโอเคประมาณนี้เข้าให้ดูนะครับผม วิทยุนะครับผมเดิมๆมาแบบนี้เลยนะครับผมใส่ ซี ดี ด้านบนนะครับผม ยู เอส บี ใส่ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม โอเคเปิดกดปุ่มนี้ทีนึงคือเปิดนะครับกดอีกทีหนึ่งก็คือปิดนะครับผม อ่ามาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับผมเลขไมล์เจ้าของเดิมใช้มาแสนสี่นะครับผมหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับผมโอเค เบาะสะอาดสะอ้านนะครับผม เบาะผ้าสะอาดสะอ้านนะครับนั่งนิ่มๆเลยนะครับผม กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมเห็นไหมครับกระจกไฟฟ้านะครับฝนตกปล่อยๆแล้วนะครับฝนเริ่มมาแล้วนะครับไปไวนิดนึงครับ โอเค อ่ะ อันนี้เบาะด้านหลังนะครับผมเห็นไหมครับ เจ้าของใช้มาค่อนข้างถนอมอยู่นะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องสัมภาระด้านท้ายครับผม เอ่อเปิดฝาท้ายดึงตรงนี้นะครับเปิดฝาน้ำมันดึงตรงนี้นะครับผมเปิดฝากระโปรงหน้าดึงตรงนี้นะครับผม โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องสัมภาระด้านท้ายของ Vios รุ่นนี้กันบ้างนะครับผม เห็นไหมครับก็ค่อนข้างลึกครับผม ลึกกว้างขวางอยู่นะครับผมตะเข็บด้านซ้ายนะครับผมเดิมๆเลยนะครับผมตะเข็บด้านขวาเห็นไหมครับเดิมๆนะครับผม อ่าชิ้นกระโปรงเห็นไหมครับผม ชิ้นกระโปรงเดิมๆนะครับกระโปรงท้ายนะครับผมไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผม เดี๋ยวดูยกดูอุปกรณ์นิดนึงครับผมว่ามีอุปกรณ์อะไรมาบ้างมาบ้างไหม อ่า มีแม่แรงนะครับผมแม่แรงจะอยู่ด้านด้านใต้เบาะคนนั่งฝั่งซ้ายนะครับอันนี้คือยางอะไหล่แล้วก็บล็อกล้อนะครับผมบล็อกล้ออยู่นี่นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง ว่ารุ่นนี้เติมอะไรได้บ้างนะครับผมตรงฝาน้ำมันเห็นไหมครับเติม อี แปดห้า ได้ด้วยนะครับเก้า อี ยี่สิบ อ่า E อี สิบ อี แปดห้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า โซฮอล์นะครับผมเดี๋ยวให้ดูแม่แรง น้ำมันเติมได้หลายเชื้อเพลิงเลยนะครับ อี แปดห้า ก็จะขับประหยัดนิดนึงครับ แม่แรงแม่แรง แม่แรงไม่มีนะครับผม แม่แรงเจ้าของไม่ได้ให้มานะครับเดี๋ยวเติมให้นะครับเดี๋ยวเอาใส่ให้นะครับผมเดี๋ยวผมหาให้ โอเค ขาดแม่แรงนะครับ รถบ้านมือเดียวเลยนะครับผม รถเดิมๆไม่เคยชนนะครับไม่เคยโดนชนไม่เคยโดนน้ำท่วม นะครับ อ่า สังเกตง่ายๆนะครับผมตัวเครื่อง Dual ฝาเขาจะเป็นสีเงินๆแล้วก็เขียนตรงนี้คำว่า Dual วี วี ที ไอ นะครับผม อ่าถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ใช่ Dual ฝาเขาจะเป็นสีดำๆนะครับผม ตัวรถเนี่ยติดเดิมนะครับผมหัวน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับเห็นไหมครับชิ้นแก้มเห็นไหมครับผม ชิ้นแก้มเดิมๆตามมอกอยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ตะเข็บเดิมหมดชิ้นคานหน้าเห็นไหมครับ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผม เครื่องยนต์ทำงานปกติครับ เดี๋ยวชักก้านวาล์วน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีควันไม่มีไอออกมานะครับปกตินะครับ อืม โอเคครับชิ้นคานฝั่งนี้นะครับผม ชิ้นแก้มนะครับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผม สดๆเดิมๆเลยนะครับผมตะเข็บเดิมๆเลยนะครับผมเห็นไหมครับ อ่าตาสติกเกอร์อยู่นี้นะครับ โอเค ครับผมก็สรุปนะครับคันนี้เป็นรถ TOYOTA VIOS นะครับผมเป็นปี สองพันสิบหก นะครับผมเอ่อเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ตัว E หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้มันจะเป็นเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับจะขับน้ำมันเอ่อจะขับประหยัดน้ำมันมากกว่าเครื่องตัวเดิมนะครับผม สามารถเติม อี แปดห้า ได้นะครับตัวนี้รองรับ อี แปดห้า อี ยี่สิบ เติม เก้าสิบเอ็ด โซฮอล์ก็ได้ เก้าสิบห้า โซฮอล์ก็ได้นะครับเน้นขับประหยัดน้ำมันเอาเครื่องตัวใหม่ไปใช้นะครับผม รถบ้านมือเดียวราคาไม่แพง สามแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม ประวัติดีเข้าไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ เส้นนะครับผม ยางเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับเอาไปใช้ต่อยาวๆได้เลยนะครับถือว่าเป็นรถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับผม